สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนาคาพลัดถิ่น วันนี้เราก็มาในคอนเทนต์เรื่องเล่าจากเกาหลีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจากคลิปที่แล้วนะครับ เราไปทำงานที่โรงแรมเป็นที่แรก แล้วเราก็ทำอยู่ประมาณหกเดือนนะครับ มันก็เหนื่อย ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจลาออกนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะไปพักสักสองวัน แล้วเราค่อยไปลุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ก็หลังจากที่เราออกมาได้หนึ่งวันนะครับ ทีนี้เพื่อนก็โทรมาชวนนะครับว่ามาทำที่โรงแรมแถวๆมกโพนะครับ อันนี้คือใต้เลย ใต้ติดขอบทะเลเลยนะครับ ว่าทำสองคู่ เงินเดือนมันอาจจะไม่เยอะนะครับ ก็คือเวลางานก็เข้าแปดโมงเลิกหกโมงเย็นนะครับ มีแต่ห้องค้างคืน ชั่วคราวไม่มีนะครับ ก็คือทำสองคู่สี่คน ก็มีซักผ้าขนหนูซักเสื้อกาวเองนะครับ ส่วนผ้าห่มปลอกผ้าห่มผ้าปูเตียงปลอกหมอนพวกนี้ก็ส่งซักปกตินะครับ ก็เลยกะว่าเออลองทำไปลองทำไปไปก่อนนะครับ ว่าคือมันจะเงินเดือนน้อยแต่ลองทำไปก่อน ก็ให้มันมีเวลาได้ได้พักไปในตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดสินใจไปเดินทางไปไปทำอยู่ที่มกโพได้ น่าจะประมาณสองเดือนนะครับ เดือนแรกก็ เดือนแรกก็ได้เงินเดือนเต็มอยู่นะครับ แต่เดือนที่สองมันเกิดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ของของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือโรคไอ้โควิด สิบเก้า นี่แหละ เพราะตอนนั้นมันมันเพิ่งเริ่มเกิดที่ประเทศจีนที่อู่ฮั่นนะครับ เสร็จแล้วที่เกาหลีใต้ทำไมที่เกาหลีใต้ถึงกระทบนะครับ เพราะว่าตอนนั้นที่เกาหลีใต้ที่เกิดการระบาดหนักสุดนะครับ เริ่มระบาดหนักสุดอยู่ที่เมืองแทกูนะครับ เกาหลีใต้ แล้วทีนี้จำนวน นักท่องเที่ยวคนลูกค้าที่จะมาพักโรงแรมเนี่ย มันเริ่มลดน้อยลงนะครับ แล้วทีนี้ทางเถ้าแก่เขาก็เลยมา มาคุยเรื่องขอลดเงินเดือนนะครับ เพราะว่าโรงแรมจำนวนห้องโรงแรมมันเยอะนะครับ เกือบร้อยห้องนะครับ แปดสิบกว่าห้องนะครับ เสร็จแล้วมันทำอยู่สี่คน มันมีห้องพักอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ ไม่เกินนี้นะครับ หรือน้อยกว่านั้นนะครับ บางวัน บางวันสิบกว่าห้องก็มีนะครับ ทีนี้เขาก็เลยมาขอ มาขอปรับลดเงินเดือนลงนะครับ ให้เหลือคนละหนึ่งล้านนะครับ ต่อเดือน ทีนี้ก็พวกผมก็ทำไปได้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ ทำไปได้ประมาณเดือนหนึ่ง ไอ้เงินเดือนหนึ่งล้านนี่แหละ คนละหนึ่งล้านนี่แหละ แล้วทีนี้ก็ทาง เอ่อ มันเหมือนกับว่าสภาพ สภาพโดย โดยรวมในการระบาดของเกาหลีใต้รอบแรก ก็คือเหมือนกับสถานการณ์มัน มัน มันจะดีขึ้นนะครับ ก็คือเข้าดู เข้าดูเข้าหางานตาม ตามเพจตามอะไรนี่แหละ ตามเพจงานสายโรงแรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือยังมีแบบ ยังมีโพสต์รับคนนะครับ โพสต์รับคน เอ่อ เงินเดือนประมาณ สามล้านสี่ สามล้านห้า สามล้านหก พวกนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็เลยคิดว่าเอาแล้วทำไมที่เราเนี่ย ทั้งๆที่ยอดผู้ติดเชื้อนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อแต่ละวันไม่ถึงสิบรายนะครับ ในเขตนั้น ในเขตแถวๆมกโพนะครับ หรือมันจะกลัวน้ำทะเลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่มัน มันไม่เยอะ เพราะผมก็เลยคิดว่าทำไมมันยังเหมือนเจอผลกระทบอยู่ ทำไมเขาไม่คุยเรื่องเงินเดือนใหม่นะครับ แล้วทีนี้พวกผมก็เลย เราจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหางานใหม่นะครับ หางานใหม่ที่ ที่ว่ามัน มันจะ มันจะโอเคกว่านี้นะครับ ให้มัน ให้มันมีราย รายรับที่มากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ แต่ถามว่าตรงนี้มันสบายไหม มันก็สบายนะครับ แต่ประเด็นสำคัญก็คือเงินน่ะมันได้น้อย เราก็เลยต้องเปลี่ยนงาน เราก็เลยตัดสินใจย้ายงานนะครับ ลาออก แล้วเราก็ตัดสินใจย้ายงาน พอย้ายงานปุ๊บที่นี่ไปขึ้นไปโน่นเลยครับ ทีนี้จากฮกโพใต้สุดติดขอบทะเลเลย ขึ้นไปฮาวาซองนะครับ ไปทำโรงงานนี้มีอยู่ โรงแรมนี้มีอยู่ประมาณ ประมาณเกือบสี่สิบห้องนะครับ ก็จะมีคู่ผัวเมียเกาหลีหนึ่งคู่ แล้วก็คู่ของผมอีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นสี่คนก็พักในโรงแรมนั่นแหละ แต่ทีนี้ เขาบอกว่าเขาเลี้ยงข้าวนะครับ ที่นี่เขาเลี้ยงข้าว ก็เลยพากันไปไปทำ ไปทำประมาณอาทิตย์แรกนะครับ ได้ประมาณอาทิตย์แรก ก็คือแบ่งชั้นกันทำนั่นแหละ แบ่งชั้นกันทำระหว่างคู่ผัวเมียเกาหลีกับคู่คนไทยนะครับ ของผมก็ทำสองชั้น ของคนเกาหลีก็ทำสองชั้นนะครับ ทีนี้ทำปรากฏว่าที่เขาที่เขาเลี้ยงข้าวอ่ะ ก็คือเลี้ยงจริงนะครับ แต่แต่เวลาเราทำงานหนักๆ เราทำงานเหนื่อยๆ เราก็อยากจะกินอะไรที่มันที่มันอร่อย เพื่อที่เราจะได้มีแรงทำงานนะครับ บางทีขึ้นไปทำงานเหนื่อยๆ ขึ้นไปไปเจอกับข้าว ทอดปลาคนละชิ้น ทอดปลาคนละชิ้น แล้วก็กิมจิ แล้วก็ผัดกิมจิใส่วิญญาณหมู ผัดหนึ่งครั้งก็กินได้ประมาณอยู่สองวันสามวันนะครับ บางทีก็เค็มมั่ง คือมันมันมันอยู่ตรงนั้นแล้ว เราไม่ได้ทำกับข้าวเองเลย คือเขาไม่ให้ไปแตะต้องไม่ให้ไปทำอะไรในครัวเขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลย มันเหนื่อยนะครับ ทำงานหนักๆ แล้วมันเหนื่อย มันกิน มัน มันไม่ได้กินอย่าง อย่างที่เราเคยกินนะครับ ไปกินกับข้าวกับเขาบางที บางวันมันก็กินได้ บางวันมันก็กินไม่ได้นะครับ ตอนเย็นทุกวันพวกผมต้องต้มมาม่า ต้มมาม่ากินทุกวันนะครับ ต้มมาม่า วันนี้ก็ต้มมาม่า ตอนเย็นก็ต้มมาม่านะครับ ทีนี้ใกล้จะครบเดือนแล้ว ทีนี้พวกผมก็เลยตัดสินใจว่ามัน มันไม่ไหวนะ ถ้า ถ้าได้เงินเดือนสามล้านสี่มันเพิ่มขึ้นมาจาก จากคนละหนึ่งล้านก็จริง แต่การอยู่การกินเป็นลักษณะแบบนี้เราไม่ไหวนะครับ เพราะว่าห้องลูกค้าเยอะมากนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้แบบเข้าออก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 อยู่ประมาณ ห้องประมาณสี่สิบห้องเนี่ย คูณสองเข้าไปประมาณเกือบเกือบแปดสิบห้องนะครับ ต่อวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย แล้วทุกๆวันห้องก็จะห้องก็จะเต็มนะครับ ถือว่าห้องเยอะนะครับ ทีนี้พวกผมก็เลยทำที่นู่นครบหนึ่งเดือนนะครับ ก็เลยตัดสินใจเลย ไม่ไหวแล้วเราไม่อยู่นะครับ ถ้ามันเป็นมันเป็นแบบนี้คืออย่างน้อยๆหนึ่งคาบเนี่ย มันสมควรที่จะ ให้เราแบบได้ได้ได้ทำอาหารกินเองมั่งนะครับ แต่อันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่ให้ไปแตะต้องในครัวเขาเลย เรามีหน้าที่กินแล้วก็แล้วก็หนีนะครับแม้แต่กระทั่งจานที่เรากินถ้วยที่เรากินข้าว เขายังไม่ให้เราล้างเลย เขาจะเป็นคนล้างให้นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไหวแล้ว เราต้องย้ายออกนะครับ เราต้องเราต้องไปหาที่ใหม่ เราต้องไปหาที่ใหม่นะครับ แล้วก็เราก็จัดการติดต่อกับสายงาน ติดต่อกับเอเจนซี่เพื่อติดต่องานนะครับ ว่า เราต้องการงานนะครับ แล้วงานที่เราได้นะครับ งานที่เราได้สถานีต่อไปที่เราไป นั่นก็คือภาคใต้ตอนบนนะครับ แถวแถวชินก๊กนะครับ เราจะไปทำโรงแรมที่นู่นนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ